ขับรถก็ชาแขน ชูแขนก็ชาแขน นอนหงายก็ชาแขน ตื่นเช้ามาก็ชาแขน ปวดไหปลาร้าตรงนี้ทำยังไง โอ้โห กดเข้าไปก็ไม่ได้ ตรงนี้มีแต่จุดอันตรายทั้งนั้นเลย เรามาดูวิธีแก้กันง่ายๆนะครับ ปวดไหปลาร้าเนี่ยบางทีนะ มันจะล้าวตั้งแต่นี่ แล้วก็บางคนเนี่ยชาไปถึงตรงแขนตรงนี้เลยนะครับ อันแรกสุดนะครับ วิธีนวดก็หันหน้าไปอีกด้านหนึ่งก่อน เราก็จะเจอไอ้ลำๆตรงนี้ที่มันแข็งๆนะครับ เลื่อนขึ้นไปหาอันบนสุดเลยครับ นี่จะเจอแถวฐานคอตรงนี้ ให้เอามือนะครับสามนิ้วก็ได้กดเข้าไป อึ๊บ กดให้มันปวดๆหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อย มีข้อต้องห้ามนะครับ ห้ามกดล้ำไปด้านหน้านะครับ ถ้าไปกดตรงนี้มันจะโดนหลอดเลือดนะครับ ถ้ากดโดนไปสักพักหนึ่งอ่ะแล้วมันเป็นริ่มเลือดเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะ ฉะนั้นห้ามกดล้ำครับ หันแล้วก็กดแถวๆไอ้ตรงที่มันเป็นลำเหนือสุดแถวฐานคอตรงนี้ ห้าวินาทีแล้วก็ปล่อยห้าวินาทีแล้วก็ปล่อยสักห้าครั้งนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ เอามือจับตรงอกเนี่ยครับ แล้วก็แหงนขึ้นไปเฉียงๆทำทั้งหมด สามสี่ มุมก็ได้อย่างเช่นอึด ตึงตรงนี้จัดๆเลยครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อย ก็ทำหลายๆมุมอย่างเช่นเฉียงนี่เฉียงนี่เราก็ขยับมือสักหน่อยอืมให้มันดูเลื่อนๆตรงนี้ไม่มีผิดมีถูกนะครับ ขอแค่มันตึงตรงนี้ถูกหมดห้าวินาทีห้ายกเหมือนกันครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ หน้าอกเลยอยากให้มันตึงนะครับ เอาแขนเกาะข้างฝา เอาขึ้นเฉียงสี่สิบห้าองศาแล้วก็โน้มไปด้านหน้า มันก็จะตึงช่วงนี้เพิ่มเข้ามา แต่ถ้ารู้สึกตึงไม่สะใจนะครับ เอาแขนเกาะข้างฝาแบบนี้ เอามือชี้ไปด้านหลัง หันหน้าไปอีกด้านหนึ่งอืมตึงเหมือนกันเลยครับ ถ้าไม่ตึงก็ขยับเอา นี่มันก็จะตึงแล้ว